เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วที่แม่พระแห่งหิมะได้ทำปาฏิหาริย์ให้แก่เด็กสาวชาวสเปน คิเมนาสูญเสียการมองเห็นไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเธอสามารถอ่านภาษาเบรลได้แล้ว แต่ในพิธีบูชาขอบพระคุณช่วงงานชุมนุมเยาวชนโลกที่กรุงลิสบอน โดยไม่คาดคิด เธอสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง หลังจากรับศีลมหาสนิทแล้ว ฉันก็เดินไปนั่งที่ม้านั่งยาว และเริ่มร้องไห้หนักมาก เพราะเป็นวันสุดท้ายของนพวาร และฉันต้องการหายจากการตาบอด ฉันวอนขอพระเจ้าเป็นอย่างมาก และเมื่อฉันลืมตา ก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจน เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก การทำปาฏิหาริย์ของพระแม่ในครั้งนี้ยังเป็นที่สนใจของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส คีเมนาจึงเดินทางไปยังกรุงโรม เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาที่คาซาซันตามาตา ครอบครัวของเด็กสาวรายนี้กล่าวว่า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสสนับสนุนให้พวกเขาไปแสวงบุญที่มหาวิหารพระนางมารีมายอเร และเผยแพร่ความศรัทธาของพวกเขา ทันทีที่พระสงฆ์ผู้ดูแลมหาวิหารพระนางมารีได้รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านได้ติดต่อพวกเขาและเชิญครอบครัวนี้ไปเยี่ยมชมมหาวิหาร ครอบครัวนี้ได้สัมผัสกับพระหรรษทานอย่างแท้จริง พวกเขาปรารถนาและขอบคุณพระมารดาที่สักการะสถานแห่งนี้อีกด้วย ปีที่ผ่านมาช่วงปลายเดือนธันวาคม พวกเขาได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปา และภายหลังก็เข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณในมหาวิหารแห่งนี้ พอรู้จักครอบครัวนี้และได้แบ่งปันประสบการณ์ของพวกเขาด้วยความประทับใจเป็นอย่างมาก และครอบครัวนี้ได้ทำสิ่งที่สมเด็จพระสันตะปาปาทรงแนะนำ ในวันที่ ห้า สิงหาคม พวกเขาได้ไปที่มหาวิหารพระนางมารีมายอเร ซึ่งพวกเขาได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งหิมะ นับเป็นครั้งแรกที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเสด็จเยือนมหาวิหารในวันพิเศษนี้